สวัสดีครับ เรียนท่านผู้บริหารและคณะกรรมการทุกท่าน กระผมนายภานุพงษ์รัตนตระกูล ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนห้องเรียนร่างกาย ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ กระผมได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการและกลุ่มบริหารงานวิชาการ รับผิดชอบเด็กนักเรียน 6 คน เป็นนักเรียนหน่วยเมือง ห้องร่างกาย 3 คน นักเรียนที่บ้านตำบลท่าสองคอน 2 คน หน่วยบริการนาเชือก 1 คนสำหรับสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจ นักเรียนที่กระผมได้รับผิดชอบ เป็นนักเรียนบกพร่องทางร่างกาย และมีภาวะออทิซึมร่วมด้วย คือไม่พูดหรือพูดไม่เป็นภาษา ชอบแยกตัวมีความสนใจบางอย่างเป็นพิเศษ เช่น ของเล่นที่ชอบ บางครั้งมีพฤติกรรมปัญหาคือชอบรื้อค้นสิ่งของ เปิดก๊อกน้ำและงอแง เมื่อรอคอยหรือถูกขัดใจ และตอนแรก น้องยังไม่รับประทานอาหารเอง หรือรับประทานอาหารเองไม่ได้ กระผมพยายามสังเกต และลองใช้เทคนิคการเสริมแรงเชิงบวก ให้คำชมเชย เกลี้ยกล่อม ให้กำลังใจ และเมื่อเด็กเกิดพฤติกรรมก้าวร้าว ทดลองใช้ดนตรีบำบัด โดย พูดตะล่อมและใช้กีตาร์โปร่งเล่นให้ฟัง และเมื่อเด็กงอแงต้องการของเล่นหรือไม่รู้จักรอ จะใช้คำสั่งรอชอปเปอร์รอ ห้ามรื้อ ห้ามรื้อ ทั้งยังฝึกให้เด็กเริ่มรับประทานอาหารเอง โดยใช้ช้อนตักข้าว เทคนิคการย่อยงานวิเคราะห์งาน Task Analysis พบว่าหลังจากให้แรงเสริมและปรับพฤติกรรม เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้น อารมณ์ดีขึ้น มีสมาธิและเริ่มรับประทานอาหาร โดยใช้ช้อนตักข้าวกับน้ำซุปทานเองได้ โดยผู้ปกครองชื่นชมว่าน้องอยากมาโรงเรียน สามารถร้องเพลงชาติ และน้องพูดชื่อตัวเองได้ทำให้ข้าพเจ้ากับผมมีความภาคภูมิใจในการจัดการเรียนการสอน และจะพยายามจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้นไป จึงขอฝากให้ท่านผู้บริหาร หากคณะกรรมการมีข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะใด ๆ ก็สามารถแนะนำได้นะครับ กับผมขอจบการนำเสนอ ขอบคุณครับ